อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเราเจอสถานการณ์โวควิดเอ้ยโควิดเอ้ยถูกแล้วระลอกสอง <coughs> มันก็คือระลอกสองแหละอย่าแบบบอกว่าระลอกใหม่อย่างใดครับก็ก็มันคือสองอ่ะอย่าห้ามกูเฮ้ยอย่าห้ามกูซึ่งสถานการณ์นี้จนถึงช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลยมีประกาศว่าให้นักเรียนทำการหยุดเรียนพิเศษเอ่อหมายถึงช่วงเวลาพิเศษนะแบบไม่ได้แบบว่าหยุดเอ่อมันก็คือหยุดนั่นแหละภาษาไทยนี่คือพากูปวดหูทุกทีเลยเนี่ยแต่เรื่องด้วยที่ว่ากลัวนักเรียนจะเรียนไม่ทันจึงเกิดปรากฏการณ์ระลอกสองอีกครั้งใช่ครับเรียนออนไลน์เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับฝั่งผมก็โดนเหมือนกันในประเทศที่มีความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ช้าอย่างกับหอยทากตะคริวแดกแบบนี้คงจะได้แต่ภาพที่วุ้นเป็นเม็ดพิกเซลนึกว่าจะเล่นเกมแปดบิตซะอีกแต่เราไม่ได้มาว่าหรือ blame ค่ายอินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดเพราะเรื่องนี้เราด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองกันอยู่แล้วแต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องโปรแกรมที่เราใช้ในการเรียนออนไลน์กันหรือจะให้เรียกกันจริงๆมันคือ Video Conference หรือ Voice Chat มากกว่าผมอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของโปรแกรมหรือตัววิดีโอคอลอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นนอกเหนือจากตัวที่เราเคยใช้กันอันนี้ส่วนตัวก็อยากให้เป็นทางเลือกเสริมมากกว่านะครับและโปรแกรมพวกนั้นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย Google Meet เป็น Video Conference ที่สามารถใช้ได้ทั้งบน พี ซี และสมาร์ทโฟน โดยบนคอมจะทำงานบนเบราว์เซอร์ ส่วนสมาร์ทโฟนจะต้องโหลดแอปพลิเคชันของมัน ไม่ก็อาจจะมีอยู่แล้วกับบนเครื่องโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งอะเออจริงๆมันก็ต้องมีอยู่แล้วป่าวะ ส่วนหลักการทำงานของมันคือเราต้องมี host โดย host จะทำหน้าที่เป็นตัวหลักของห้องหรือเจ้าของห้อง และการที่จะมีคนเข้ามาในห้องของเรา เราจะต้องมีการเชิญ ใช่ครับ เราสามารถทำได้โดยหลากหลายวิธี เช่นการทิ้งลิงก์หรือกดเชิญชวน ถ้าส่วนใหญ่ของผมนี่จะเป็นพวกแบบว่าไปเข้าระบบลงทะเบียนนักศึกษาใช่ปะเราก็ต้องกดลิงก์เพื่อเป็นการยืนยันว่าเอ้ยนักศึกษาเข้านะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นบางคนอาจจะทิ้งลิงก์ก็ได้นะครับ หรือสามารถกดเชิญชวนได้ แต่ระหว่างที่มีการเข้าห้อง host อาจจะมีการตรวจดูก่อนว่าคนที่เข้าห้องใช่คนที่เชิญชวนหรือไม่ หรือไม่อาจจะเป็นคนที่แปลกปลอม มีคนหลงมาแปลกปลอมด้วยหรือวะที่กูกดชวนเนี่ย แต่ก็เป็นกรณีของคนกดลิงก์นี่แหละครับ มันจะมีช่วงที่กดตัวเช็คก่อนว่ายืนยันผู้ใช้ให้สามารถเข้าห้องได้นั่นเอง โดย Meet สามารถกดยินยอมหรือปฏิเสธการเข้าห้องได้ และฝั่งตัวผู้ใช้เอง ตอนเข้าก็สามารถเปิดปิดเสียงหรือภาพก่อนที่จะเข้ามาในห้องสนทนาได้ ซึ่งใครที่ปิดลืมปิดพวกแบบปิดเสียงปิดภาพนี่คือไปโผล่หน้าเพื่อนแล้วเพื่อนแบบหลุดขำแล้วไปแคปนี่ อื้อหื อคงจะอายน่าดูนะ และตัว host เองก็สามารถเลือกค่าปิดการใช้การเปิดเห็นภาพหรือเสียงได้ ส่วนนอกเหนือจากการ conference ก็อาจจะเรื่องของสามารถ share screen ได้ โดยไม่ต้องห่วงเลยว่าอาจารย์หรือครูที่สอนจะพูดถึงบทไหนอะไรยังไง ก็แชร์หน้าจอคอมไปเลย จริงๆส่วนใหญ่อาจารย์หรือครูที่สอนนั้นจะต้องแชร์ภาพบนคอมอยู่แล้ว ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีอาจารย์คนไหนใช้อะไรสำรองอยู่แล้ว ล้อเล่นครับ อาจารย์ผมมี แม่งใช้ทีเดียวสามเครื่องสี่เครื่องก็มีนะครับ สำหรับใครที่นินทาหรืออะไรกับอาจารย์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้โชคดีก็ได้ อาจจะฟังอยู่ อาจารย์แกอาจจะยิ้มมุมปากแบบว่า กูดักฟังพวกมึงอยู่นะ สำหรับข้อเด่นของ Google Meet นะครับ สามารถใช้กันได้ทั่วไป บนคอมสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องโหลด สามารถแชร์ภาพหน้าจอได้ บันทึกการสนทนาได้ และก็ฟรี และจุคนได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ผู้ชาย คืออัดกันเต็มๆอ่ะ และไม่จำกัดเวลาด้วย ก็คือใช้กันได้ยาวๆ ไม่มี time out หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้ได้กันยาวๆเลย Zoom ซอฟต์แวร์ระดับพระกาฬที่ใช้กันจนล้น โดย Zoom ทั้งสองแพลตฟอร์มจะต้องทำการโหลดลงเครื่องก่อน จากนั้นก็สมัครอะไรก็ว่าไป ใช้อีเมล Gmail อย่างไรก็ได้ แต่ของผมเนื่องจากไม่ได้ใช้ Zoom เลยไม่รู้ว่าทางมหาวิทยาลัยอื่น หรือทางโรงเรียนไหนๆ บอกให้นักเรียนหรือนักศึกษาใช้เมลอะไร แต่ผมเชื่อว่าในโรงเรียนนี่คือน่าใช้เมลตัวเองแหละ ส่วนนักศึกษานี่ก็น่าจะเป็นแบบใช้เมลตัวเองหรือใช้เมลนอกก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็น่าใช้เมลนักศึกษาแหละ แต่ยังไงมันก็คือเมลแล้วก็เมลอยู่ดีป่ะวะ Zoom ต้องมี host ในการเข้าห้อง เช่นเดียวกับ Google Meet คือการกดชักชวนหรือทิ้ง serial ห้อง ในการกดชักชวนจะต้องเพิ่มผู้ใช้ก่อนถึงจะสามารถกดชวนได้ ส่วนเรื่องเอ่อ serial ห้องนี่ก็คือน่าจะเห็นกันแล้วเนาะ ไอตัวเลขแบบ random แบบสุ่มอะแต่เนื่องจากว่า Zoom นั้นมีสองการใช้งาน มันถึงเป็นข้อจำกัดของการใช้งานด้วย โดยข้อจำกัดที่ว่าก็คือ Zoom แบบฟรีมีเวลาจำกัดแค่ สี่สิบ นาทีต่อการใช้งาน จะต้องเป็นแบบจ่ายถึงสามารถปลดล็อกการใช้งานนี้ได้ นั่นก็คือการใช้แบบไม่จำกัดนั่นแหละ ตัวฟรีสามารถจุคนได้ถึง ร้อย คน ส่วนจ่าย ห้าร้อย คน โอ้โห อันนี้มึงแบกทั้งสาขาแน่นอน แต่การใช้งานนี้น่าจะเหมาะกับการประชุมขนาดเล็ก หรือแค่อธิบายงานที่ไม่เกิน สามสิบ นาที อันนี้แบบน่าจะดีนะ แบบว่า เอ่อ เรียกเข้ามาปั๊บแบบว่า อ้าว นักศึกษาเสร็จแล้ว ไปเรียน ไป ไปเรียน ไปทำการบ้าน ไป อันนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ ถ้าเป็นงานแบบ conference หรือวิดีโอการประชุมนี่คือโอเคเลย น่าจะประชุมกันไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ข้อดีของ Zoom Zoom จะมีลักษณะการใช้งานแบบคล้ายๆ Google Meet และก็มีจำกัดเวลาสำหรับคนใช้ฟรี ยกเว้นเจ้าของ host ที่มีแบบจ่ายแล้ว อันนี้ก็คงจะไม่นับสำหรับคนผู้ใช้ฟรีเท่าไหร่ เพราะว่า host เป็นอาจารย์ ได้แบบพรีเมียมมาก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ฟังอาจารย์บ่นไป โซเชียลที่สามารถโทรแบบกลุ่มได้ โซเชียลที่ว่านะครับก็เช่น Facebook หรือ ไลน์ จะมีการโทรแบบกลุ่มที่ผู้ใช้สามารถร่วมวงสนทนาหรือการประชุมได้ โดยข้อดีของมันก็คือสะดวก ใช่ครับสะดวกมากๆเลย ก็คือกดโทรแล้วคือนักเรียนนักศึกษาจะเข้าห้องหรือไม่ ก็อยู่ที่พวกเรานี่แหละ เราจะกดเข้าห้องไหม ถ้าเราไม่สนช่างแม่ง <laughs> เอาสรุปแบบสั้นๆแล้วกัน มันคือทางเลือกนอก หากมีกรณีเช่น Zoom เพี้ยน Meet แย่ ก็เอาพวกโทรกลุ่มนี่แหละมาแก้ขัดกันได้ แต่จะไม่สามารถแชร์ภาพหน้าจอได้ เออ เปิดหน้าจอกันแบบ เปิดกล้องหน้าแล้วไอ้นี่เองแล้วกัน เปิดหน้ากล้องแล้วเห็นหน้าเพื่อน <laughs> เซ็งเลย หน้าเพื่อนน่ารักดีเนาะ Messenger Room อันนี้ของใหม่แกะกล่องจากทาง Facebook เลยก็ว่าได้ ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะลองได้ใช้เอ่อคนเดียว ไม่มีใครมาร่วมวงด้วยเลย ผมว่ามันโอเคอยู่นะ กับแนว Conference ที่มีฟีเจอร์คล้ายกับ สอง แอปพลิเคชัน หรือ สอง โปรแกรมก่อนหน้านี้ มันทั้งสามารถแชร์ภาพหน้าจอได้ ชวนคนได้ ทิ้งลิงก์ให้คนเข้าร่วมได้ และที่สำคัญมันล็อกห้องได้ อันนี้เหมือนเป็นการปิดห้องไม่ให้คนอื่นที่ไม่ใช่แขกรับเชิญเข้า แบบนี้หายห่วงได้เลยว่าจะไม่มีคนมาแบบกดเผลอแบบมาฟังอะไรแปลกๆอะเนาะ จากตรงนี้มีข้อจำกัดด้วย นั่นก็คือการจุคน โดย Messenger Room นะครับ สามารถจุคนได้แค่ ห้าสิบ คนเท่านั้น โอ้โห อันนี้น่าจะเกินพอแหละ ห้องไหนที่เป็นห้องเรียนที่แบบว่าอยู่แค่ สี่สิบห้า คน ถ้ารวมอาจารย์นี่ก็น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง อีกทั้งยังสามารถไลฟ์ได้ อันนี้ยังไม่เคยใช้ กำลังสงสัยว่าคืออะไร <laughs> อันนี้ผมก็ยังขอไม่สรุปก็แล้วกันนะ แต่ขอพูดในฟีเจอร์ที่ต้องใช้แล้วกันนะ แต่ว่าไอ้พวกที่ใช้ไลฟ์นี่คือไปใช้ใน โอ บี เอส หรือ Streamlabs น่าจะโอเคกว่า เพราะว่ามันมีอะไรให้ปรับ แต่ถ้าไลฟ์เอาขำๆนี่ก็จัดไปเลยครับ ไลฟ์ไปโหลด ข้อสังเกตของ Messenger มันฟรี สามารถใช้กับตัว Facebook ได้ ไม่จำกัดเวลา และมีฟีเจอร์ที่คล้ายๆกับ Meet และ Zoom แหม่ ถือว่าคุ้มๆกันอยู่นะ Discord นี่คือโปรแกรมวิดีโอคอลที่เกมเมอร์ทั่วโลกคำนับมากที่สุด ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะ แต่คนเข้าห้องนี่แทบไม่มีเลย แม่งเศร้ากว่าแฟนก็อันนี้แหละ <laughs> เออ ใช่ครับผมไม่มีแฟนช่วยผมด้วย และ Discord มีอะไรที่น่าสนใจ แน่นอนครับว่ามีเยอะซะด้วย แต่บางอันผมก็ไม่ได้ใช้ ผมจะเล่าอันที่เท่าที่เล่าได้แล้วกันเนาะ Discord สามารถใช้งานได้ทั้งเบราว์เซอร์ บนคอมที่ติดตั้งไว้แล้ว และสมาร์ทโฟน หากคุณไม่สะดวกเปิดบนโปรแกรมก็เปิดบนเว็บได้ แถมยังแชร์หน้าจอได้ แต่ภาพที่สูงสุดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ สามสิบ เฟรม ถ้าคุณอยากได้ปลดล็อกมากกว่านี้ต้องซื้อ Nitro ซึ่งเป็นการปลดล็อกแบบเพจ ซึ่งผมไม่เคยใช้ ถ้างั้นไม่เล่าแล้วกันนะ แต่ก็น่าจะพอให้เห็นเพื่อนเล่นเกม เอ้ย อาจารย์แชร์งานมาก็น่าจะชัดแล้วล่ะเนาะ ส่วนฟีเจอร์ที่ต้องไปปลดล็อก เป็นแค่ทางเลือกกับสายเกมหรือสายกิลด์ อันนี้ผมขอไม่อธิบายแล้วกันข้ามๆไป ส่วนความเสถียรภาพต้องยกนิ้วให้เลย นิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้ง เพราะมันเยี่ยมจริงๆ ยกเว้นเน็ตแถวบ้านคุณจะระยำสุดขีด อย่างเช่น อาร์ ที ซี แม่งชอบมีปัญหา หรือตัวคอมชอบทำตัวแบบกำหมัดอะนะ ข้อสังเกตของ Discord ฟรี ไม่จำกัดเวลา ฟีเจอร์พร้อมสอน จุคนไม่จำกัดเพราะหาคำตอบไม่ได้ แต่มันก็น่าจะมีแหละ ผมว่าเซิร์ฟเวอร์มันก็เยอะอยู่แหละ จุคนได้ก็เยอะเกินแล้ว แต่ผมว่าแค่หนึ่งห้องก็อันนี้น่าจะพอแล้วมั้ง หนึ่งห้องต่อสาขานี่ ห้าสิบคนก็เอาอยู่แล้วแหละ ยกเว้นตอนคุยกันนะเนาะ เสียงแม่งตีกัน และนี่คือทั้งหมดที่ผมหามาได้ แต่มีบางโปรแกรมที่ไม่ถูกพูดถึงอย่าง Microsoft Teams อันนี้มันเกินไปหน่อยจะขอไม่พูดถึง TeamSpeak สาม โอ้โห ยิ่งแล้วใหญ่ ที เอส สาม มันแค่ Voice Chat ไม่ใช่มาแนว Conference แต่อย่างใด แต่เนื่องจากพูดถึง Discord ก็อาจจะมีตัวนี้เข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะงั้น ที เอส สาม ไม่นับครับ เพราะว่าไม่ได้มีฟีเจอร์แนวทำนองแบบ Discord อันนี้เอาไว้คุยกับเพื่อนเล่นเกมอย่างเดียวเนาะ สำหรับใครที่อยู่สถานการณ์แบบเดียวกับพวกผมในตอนนี้ที่ต้องมานั่งทนฟังสัญญาณอินเทอร์เน็ตสุดปรมห่วยของอาจารย์หรือครูเนี่ย ขอเป็นกำลังใจไม่ให้ชิบหายนะครับ หรือเกรดตกซะก่อน เพราะเร็วๆนี้เหมือนผมจะได้เห็นคำว่าท้อจากเพื่อนๆหรือน้องๆแล้วล่ะเนาะ หลังจากที่มีประกาศเรียนออนไลน์ต่อทุกคนน่าจะเซ็งแบบเซ็งชิบหายเลย พอเรียนในห้องแบบจริงๆอ่ะยังไม่ถึงหนึ่งเทอมด้วยซ้ำ อันนี้ก็แล้วแต่คนครับ แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการเรียนคือวินัย เราต้องมีวินัยในการเรียน รับงานทำ อาจารย์หรือครูสั่งงานทำ เรียนตั้งใจฟัง เข้าเรียนต้องเข้า อาจารย์ถามหาอะไรก็ต้องตอบ ใครตอบไม่ได้ก็ช่างแม่ง ใครตอบได้ก็ตอบ หากคุณเกลียดภาษาอังกฤษก็โยนเกมได้ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ผมว่าน่าจะได้สาระกันไปบ้าง หากมีอะไรสงสัยที่คุณคิดว่าสงสัยแบบสงสัยจริงๆอ่ะ อินเทอร์เน็ตครับ <laughs> ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งที่จะตอบทุกคำถามได้ แต่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ จากนี้ไปทุกคนเนี่ยต้องรับมือกับความชิบหายระลอกใหม่ มันคือระลอกสองไม่ใช่ระลอกใหม่ ต้องรับมือกับมันไปอีกนานเลยครับทุกคน สู้ไปด้วยกัน แม้ประเทศเราจะชิบหายไปแล้วก็ตาม